แล้วมันจะเล่นยังไง
อ๋อ
ระบายสีแล้ว
ต้องระบายสีแล้วก็มาวาง ลองดูไหมคะ
ไม่ไม่เอา
โอเค เอานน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 อยากได้สีอะไรเดี๋ยวมาม่านั่งระบายให้
ไม่เราจะพาหมาไปเล่นอันนี้
อ้าว มาม่ากะว่ามาม่าจะนั่งระบายสีรอ นนไปกับป๊าป๊าได้ปะ
ไปไหน คือไปเลย
ทำไมเป็นเด็กแบบนี้กะจะนั่งระบายสีรอ
ตามมา
ไปไหน อะไรล่ะเนี่ย
เราจะปีนเขายังไงเนี่ย เราจะปีนเขายังไงเนี่ยหมามันลื่น
นี่ไง เกาะเกาะนี่ปีนขึ้นไป
มาม่าช่วยด้วยมันติด
ก็ปีนสิ ปีนชอ
มาม่ามันปีนไม่ได้มันต้องปีนหลบกับดัก
ทำไมอ่ะ ก็เหยียบนี่ไง เอาขาขึ้นนี่ไง
ข้างบนที่ถึงรางวัลคืออะไรเรา
ค่อยๆขึ้นทีละทีละขั้นดิลูก
ไม่มีของรางวัลเลย
นี่ไง นี่ เอาขึ้นนี่ขาขึ้น เออ ค่อยๆขึ้น
แล้วเราจะลงยังไงอ่ะ
เอาก็หามุมดีๆลง
ก็หามุมลงสิลูก เอาตูดลงไหมอ่ะ
เนี่ย
ลงฝั่งนู้นลงฝั่งนู้น
เอาตูดลงไหมล่ะ เอาบอกเพื่อนๆทุกคนในกล้องซิว่าตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่มาเลเซียเป็นไดโนเสาร์บ้างอะ
ที่นี่เขาเรียกว่า Kids Republic
คิดรีพับลิกไดโนเสาร์
เป็นสวนสนุกในร่ม
นี่นนท์
โน้นโน้นเดี๋ยว
เอาไอโม่ถ่ายรูปตัวเองคู่กับสวนสนุกแล้วก็ส่งให้พี่มะลิ เอาแม่แม่เข้าไปเล่น
นอน ไหวเหรอ นนท์ขอหนึ่งรูปตรงนี้มายืนตรงนี้
อีกคู่หนึ่งได้ไหม
อ่ะระวังระวังลูก ถ่ายตัวเองทำไมต้องยกขึ้น ไม่ต้องยกไม่ใช่เหรอถ่ายตัวเองอ่ะ
ถ่ายแสงสว่างส